สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้รายการกินเที่ยวกับนายกตั้มนะคะ เราพามาร้านอาหารตามสั่งมีทั้ง โอ๊ยเดี๋ยวให้คนขายอธิบายดีกว่าเนาะนี่นะคะ กะละมังนี้นะจ๊ะเป็นข้อไก่เป็น น่องไก่น้อยนะคะ แล้วก็มีตีนไก่
แล้วก็มันก็เนาะมา
สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวให้ทุกท่าน รู้จักร้านหน่อยค่ะ
จ้าร้านเราร้านตำเสร็จรับร้านตำเสด็จนะคะ เราจะมีก๋วยจั๊บมีข้าวราดแกง
ค่ะ
มีน้ำแข็งใส มีส้มตำไก่ย่างนะคะ มียำ มีต้มซุปเปอร์อะไรเลยนะคะ มีหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เชิญเข้ามาแวะมาชิมดูได้นะคะ
โอเคนะคะ นี่นะคะ แม่ค้านะคะ คนขายเยอะมากเลยนะคะ ทุกท่าน ขอบอกว่าไก่ย่างเนี่ยย่างกันแบบร้อนๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีปลาดุกย่าง มีปีกไก่ มีเป็นเนื้อไก่นะจ๊ะ แล้วก็มีเป็นตูดไก่ก็มีนะคะ น่าทานมากๆเลยจ้ะ สำหรับถ้วยนี้นะจ๊ะ เป็นของนายกนะจ๊ะ ก๋วยจั๊บ รวมไก่จ้ะ เดี๋ยวมาดูนะจ๊ะว่าจะมีอะไรใส่ลงไปในถ้วยบ้าง รอชมสักครู่นะจ๊ะ เครื่องแน่นมาก
ดูนะคะของเรา
นี่นะคะก๋วยจั๊บของเราชามละ 30 บาทนะคะ
นี่นะคะ 30 บาทนะคะ บึ้มมากนะคะทุกท่าน
เบิ่มมากค่ะ ดูนะคะ มากินก็คือขายอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าตอนถ่ายรูปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอเคนะคะ ส่วนในโซนนี้นะ เป็นน้ำแข็งหวานจ้า ใครชอบกินน้ำแข็งใสก็มาได้
ใส่น้ำแข็งใส่ด้วย
สำหรับนี้ก็จะเป็นนี่เลยเมนู ส้มตำนะคะ ส้มตำ ก็จะมีเป็นแผนกแผนกนะคะ ตำส้มตำคนนึง ขายก๋วยจั๊บคนนึงนะคะ
ทำหน้าเกียร์มาขายดี
ได้แล้วนะคะทุกท่าน ขอบอกว่า ชามใหญ่มากแล้วก็ อันนี้นะคะ ได้แล้วก๋วยจั๊บนะคะ ขอบอกว่าเยอะมากเลยค่ะทุกท่าน เอามานี่นะคะ มีทั้งข้อไก่นะคะ นี่ มีเลือดนะคะ มีไข่ นี่ อันนี้แบบเป็นชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วย เขาเรียกอะไรคะลูกชิ้นปลานะคะ โอ้โห เขาบอกว่า เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่นายกต้อมแนะนำต้องมาทานนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน เลยใช้ได้นะคะ เขาบอกว่า ราคาเนี้ย30 บาท ถูกมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกท่าน
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ อันนี้เป็น ปลาดุกกับไก่นะคะ นี่นะคะ สำหรับปลาดุกกันนี่เลย นี่เป็นปีกไก่ แล้วก็ขอ
น้ำมันมันแห้งเลยยังไม่ลงสาย
บอกว่า ปีกไก่เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะคะ อ้าวนี่ ปีกไก่ ความ ปีกอะมันใหญ่อะเท่าหน้านายกเลยนะคะทุกท่านนี่ ไม้ใหญ่มากนะคะ เป็นร้านที่แบบ เป็นร้านแบบ น้องๆนะคะเขาทำขายกันในหมู่บ้านนะคะแต่ขอบอกว่าคุณภาพเนี่ย ดีกว่าร้านอาหารที่แบบ แบบดังๆบางร้านอีกนะคะเพราะว่าปีกไก่เนี่ย ใหญ่มากนะคะ และนี่จ้ะ นอกจากจะมีก๋วยจั๊บแล้วมีไก่มีปลาดุกแล้วขายส้มตำด้วยนะคะแล้วขอบอกดูหน้าตาส้มตำก่อน น้องเขาจัดจานมาได้แบบ เป็นเหมือนห้องอาหารติดแอร์เลยนะคะแต่ที่เนี่ยบรรยากาศลูกทุ่งนะคะโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะให้เยอะด้วยนะคะ มากินกันเลยค่ะนี่ ส้มตำเป็นยังไงบ้างคะ
เด็ดมากเลยค่ะ
นี่นะคะตำไทย นั่งกินกันใต้ต้นมะม่วงนะคะ อันนั้นอะไรคะน่ะ
ปลาดุกย่างค่ะ น้ำจิ้มแซ่บมาก ปลาดุกคือแห้งอ่ะคือดีอ่ะ แห้งอร่อยเลย
เส้นทางเจอปั๊มเอสโซเซ็นทรัล ตรงไปเลย พอเจอวิวคอนโดเลี้ยวซ้ายร้านจะอยู่ทางด้านขวามือ